สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องเชอแตมชินชินนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าวัดทำบุญกันที่วัดศรีษะทองกันค่ะ เดี๋ยวไปเข้าวัดทำบุญปัดเป่าสิ่งร้ายๆรับสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตกันดีกว่า เรากำลังจะเดินทางมาถึงแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ เรามาพร้อมฝนกันเลยนะคะวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปนะคะ ไหว้พระราหูขอพรกันนะคะ ไปกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ สำหรับพระราหูผู้คนเนี่ยต่างมากราบไหว้กันและไปง่ายมากเลยค่ะ ใกล้กรุงเทพค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ของอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ชื่อเดิมนี้คือชื่อวัดหัวทองนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อของดำนะคะ แปด อย่าง ไหว้พระราหูกันค่ะ ทำบุญเข้าวัดนะคะ ของดำนะคะ แปด อย่างบูชาพระราหูค่ะ ชุดละ สามร้อย บาทนะคะ ความหมายของของดำ แปด อย่างนะคะ ข้อหนึ่งเลยแบรนด์ คือความมั่นคงและความร่ำรวยค่ะ สอง เหล้านะคะ คือความหมายในการเสี่ยงหรือการลงทุนค่ะ สาม กาแฟดำนะคะ
สาธุค่ะรับเลยนะคะ
คิดอะไรก็จะสมหวังค่ะ สี่ เฉาก๊วย คือความใจเย็นและมีความคิดรอบคอบ ห้า ถั่วดำ คือความเจริญรุ่งเรืองค่ะ หก ข้าวเหนียวดำ คือความเหนียวแน่นในเรื่องการเงิน และรักครอบครัวค่ะ เจ็ด ขนมเปียกปูน คือการปูนบำเหน็จรางวัล สู่ความสำเร็จและโชคลาภนะคะ แปด ไข่เยี่ยวม้าค่ะ คือการวิ่งเต้น หรือการติดต่อให้ได้รับความสำเร็จนะคะ
ครอบครัวหลงชิน คุณชนาทิพย์ครอบครัวสุนทรกรัน ถวายละครลำนะคะสามรอบ รอบนี้รอบที่หนึ่งนะคะ
เรามาต่อกันด้วยถวายละครลำนะคะ ให้องค์พระราหูกันค่ะ จะได้เฮงเฮงปังปังปังปุริเย่กันไปเลยนะคะทุกคน การถวายละครลำที่วัดศรีษะทองแห่งนี้นะคะ จะมีละครลำเฉพาะวันพุธ
รอบนี้จะเป็นรอบที่สอง
และก็วันอาทิตย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะมาเพื่อถวายละครลำให้แก่องค์พระราหูนะคะ จะต้องมาสองวันนี้เท่านั้นนะคะ คือวันพุธและวันอาทิตย์ค่ะ รอบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ในการถวายละครรำค่ะ
และรอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ ก็ขอให้คุณปิยรัตน์ครอบครัวหลงชิน คุณชนาทิพย์ครอบครัว สุนทรสรานีให้สองท่านที่ได้เอ่ยนาม ให้สมมาตรปรารถนา เงินทองไหลมาและเทมา ให้มีโชคมีลาภให้มีแต่ความสุข ให้ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บและไม่จน ไม่ขัดสนสิ่งใด ทำหน้าที่การงานสิ่งใดให้เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้า โชคมาหนุนบุญมาช่วย ร่ำรวยตลอดปี องค์พระราหูคุ้มครองตลอดไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
หลังจากเราถวายละครรำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระรอบๆบริเวณวัดกันค่ะ ไหว้ขอพรพระสังกัจจายนะคะ ขอพรพระศิวลีค่ะ และนี่คืออุโบสถนะคะ ที่ตกแต่งด้วยลวดลายประณีตและงดงามมากๆเลยค่ะ หาชมยากมากเลย เดี๋ยวเราชมบรรยากาศวัดไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามวิจิตรมากๆ เหมาะที่จะมาเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ว่างๆ แวะมาขอพรที่วัดนี้นะคะ ไม่พลาดค่ะ ประทับใจแน่นอน เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไหว้พระพุทธลีลาสุวรรณชัยศรีกัน ขอพรกันนะคะ เป็นอุโบสถที่งดงามมากๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ส่งท้ายคลิปนะคะ แวะมากราบพระพุทธสวรรค์โมลีศรีโลกนาถค่ะ มาสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ อยู่ศาลาเก่าค่ะ อยู่ด้านหน้าวัดเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน